เรายังอยู่ในเกม football league 2024 นะครับ คลิปนี้ผมจะสอนการเปลี่ยนโลโก้สโมสรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่ เว็บไซต์ AosTaFIFA นะครับ เข้าไปกดที่ลีกนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนโลโก้ของสโมสรของลีกอังกฤษนะครับ ไปเลือกลีกอังกฤษนะครับ กดเข้าไปนะครับ ผมจะเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผมจะเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ กดแช่ที่โลโก้สโมสรนะครับ ทำการเปิด ภาพในแท็บใหม่นะครับ อันนี้คือเป็นการเปิดลิงก์ URL ใหม่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่แท็บ ข้างบนนะครับ คลิกเข้าไปครับ จะเห็นรูป แท็บใหม่ของสโมสรนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทำการคลิกที่แท็บข้างบนนะครับ เป็นของลิงก์ URL ของรูปภาพนะครับ ทำการ Copy ที่เป็นรูปกระดาษซ้อนกัน 2 แผ่นแล้วนะครับ แล้วก็ Copy ไปเลยครับ หรือการคัดลอกลิงก์นะครับ เข้าไปที่ตัวเกมนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองข้างบนนะครับ กดฐานข้อมูล เลือกแก้ไขทีมครับ อันนี้คือลีกอังกฤษนะครับ ผมเลือก เรือใบน้ำเงิน หรือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คลิกไปที่รูปดินสอที่โลโก้สโมสรนะครับ ทำการคลิกวางนะครับ คลิกค้างไว้ให้มันขึ้น วางนะครับ แล้วกดวางกดตกลงครับ รอสักครู่นะครับสโมสรของเราก็จะขึ้นแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจช่องผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ